สวัสดีครับ
พวกเรามาจาก
TSS Thailand School Star ครับผม
ก็
อ่ะเดี๋ยวเขาบอกมีวิธีแนะนำอ่ะหนูแนะนำวิธีของหนู
วิธี
วิธีแนะนำครับผมจูโน่ Thailand School Star ครับผม สวัสดีครับ
ผมทำ Thailand School Star ครับ
สวัสดีค่ะสิงห์ TSS 20 Thailand School Star ค่ะ
แป๊บนึงนะลูกหนูเดินขึ้นหน้ามากันหน่อย หนูถอยไปทำไมลูก
อะไรกัน
สวัสดีครับ ต้อครับ TSS 07 Thailand School Star ครับ สวัสดีครับข้าวกล้าครับ Thailand School Star
เข้าก้าวขึ้นมาอีกหนึ่งก้าวโอเค
บนเวทีวันนี้รวมกันเฉพาะกิจเหรอลูก
เออ
อนาคตอาจจะมีอีกครับ
อาจจะมีอีก
เราซ้อมตั้งชื่อวงเลยปะ
เออ
ลองตั้งชื่อวงกันไหม
ตั้งชื่อวงเหรอ The Band Plaza นี่ The Band Plaza
ซ้อมกันนานไหมคะ
เออใช่ซ้อมกันนานไหม
ก็ซ้อมกันอย่างหนักหน่วงค่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นศักยภาพของเราที่ผ่านมา1ปีว่ามีการพัฒนามากขึ้นอย่างไรบ้าง เพราะว่าค่ายก็ช่วยแบบให้เราเรียนรู้แล้วก็ดันเราในหลาย ๆ เรื่องก็ ให้ก็คืออยากแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือเราใช้เวลามารวมวงกันแล้วก็ซ้อมมาทุกวันเลยเหรอ
มันก็จริง ๆ ก็ค่อนข้างจัดคิว
จัดคิวครับผม
ยากแต่ว่าเราก็ตั้งใจซ้อมกันทุกรอบ
ครับ
อ่ะ1 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
โอ้งั้นเอาเป็นผมก่อนแล้วกัน1 ปีที่ผ่านมาผมจะบอกว่าแบบมันไวมากคือแบบว่าแทบตั้งตัวไม่ทันเลยเพราะจู่ๆแบบ เราก็มีเด็กใหม่มาแล้ว ใช่ก็ถือว่า เรา นี่ผมก็ยังตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันครับ เฮ้ยพี่ผมเพิ่งเท่าไหร่เองเพิ่งมาปีหนึ่งแล้วก็แบบดีใจครับดีใจที่ว่า ได้เห็นแบบวันนี้ได้เห็นโชว์ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม
ใช่
ใช่
จะบอกว่า1ปีเป็นเวลาที่เร็วมากครับผม แล้วก็ คือเหมือนเป็นเวลาที่เร็วแต่มันก็เป็น เวลาที่ยาวนานเหมือนกันนะ เพราะว่า เวลาผ่านไป1ปีอะอะไรเปลี่ยนแปลงพวกเราไปเยอะมาก ตั้งแต่เป็น TS เราก็รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้น เพราะว่า พวกผมก็ตั้งใจจะแบบพัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับ แล้วก็ น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ วันนี้เก่งมากๆ จริงๆครับผมแบบ โห แต่ละคนอายุเท่าไหร่นะ14 เอง
โอ้
ใช่แบบเก่งมากครับ
ก็สำหรับหนูนะคะ1ปีหนูก็คิดว่าแบบ มันก็ก้ำกึ่งเนาะว่ามันจะเร็วหรือไม่เร็วแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย แป๊บๆจะสตาร์ลิมปิกแล้วอย่าลืมไปกดบัตรกันนะคะ
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าแอบขาย
อย่าลืมซื้อ live stream นะคะ แล้วก็รี พวกหนูลงกีฬากันทุกคนเลยนะคะ
ปีที่แล้วเราไปเป็นมินิเกม ปีนี้เราเล่นกีฬาหลักเลย
โอเควนกลับมาที่เรื่องเดิมนะคะ ก็1ปีหนูรู้สึกว่ามันก็ไวแต่ว่าคือเรารู้สึกว่า ผ่านไปไวมากแต่ได้รับประสบการณ์เยอะมาก แล้วก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆกันเยอะมาก ก็คือเหมือนเป็น1ปีปีหนึ่งในชีวิตที่มีคุณภาพมากเลยค่ะ ก็ รู้สึกว่า คนที่มาใหม่ก็แบบเก่งกันมากๆทั้ง 20 คนเลย แล้วก็ พี่อีก2คนที่เพิ่งเข้ามาค่ะ ก็จะทำให้บริษัทของเรามีความอบอุ่นมากขึ้นนะคะ
ครับ
พี่มุกกับพี่ไลตี้ค่ะ
ใช่
หนึ่งปีที่ผ่านมาสำหรับผมครับมันไวมากๆเลยครับผมทั้งเรียนรู้จากพวกรุ่นพี่ทั้งคุณครูในค่าย แล้วก็ หนึ่งปีผ่านมา ตอนเนี้ยก็มี รุ่นใหม่เข้ามาแล้ว บางคน เด็กกว่าผมอีกครับ
เออ
แล้วก็ ทุกคนวันนี้เก่งมากๆเลยครับผมก็รู้สึกแบบว่า รู้สึกดีใจที่เห็นแบบมีคนมาแข่งมา แสดงความสามารถแบบนี้ให้ค่ายครับ
อ่ะโอเค
ตอนแรกผมก็นึกว่า พอมีเด็กใหม่เข้ามาเฮ้ยเราจะได้เป็นรุ่นพี่แล้วโอ้ไม่เลยเราก็แบบอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เด็กสุดเหมือนเดิม
น้องก็ยังเด็กสุดในตึกเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหปีนึงนี่แป๊บเดียวเองนะใช่ ก็รู้สึกว่ายินดีมากที่มีคนเข้ามาแล้วก็เป็นรุ่นพี่ผมเลย
หนึ่งปีนี่เราได้ถูกหล่อหลอมหรือยังจากรุ่นพี่เรา
โอ้โห
ดูหน้าสิงแบบ น่าจะถูกหล่อหลอมแล้ว
คือ ถ้าพี่ดูตามแพลตฟอร์มแต่ละอย่างก็คือแต่ละคนก็คือไม่เบาเลยค่ะ อย่างเช่นพี่มาร์คพาคินแล้วกัน สุด
หนูเลือกตัวดีนะลูก
ดูเรื่องตัวมากลูก
ทำไม อ่ะสิงเลือกพี่มาร์คแล้วอ่ะพี่มาร์คหล่อหลอมสิงไงลูก
ดูตามกิจกรรม outing ก็คือหนูแค่ดูหนูก็รู้สึกได้หล่อหลอมแล้วค่ะ โอเค
อะไรแปลกๆใหม่
ใช่
หนูไม่คิดว่าหนูจะเจอคนแบบนี้ไง
ก็เป็นอะไรใหม่ๆในชีวิต
ๆ
นะคะ
อ่ะ ใครหล่อหลอมเราลูก
ครับ โอ้โห เราล้อมนะครับก็คงเป็นพี่กัปตันครับผมกัปตัน ใช่ครับพี่กัปตันเขา เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคนที่พูดคุยได้ดีในชุดแบบเขาเรียกอะไรคือได้มีโอกาสถ่ายซีรีส์เรื่องมูเตเลิฟนะครับผมหมอดูนะครับนะครับผมสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับนี่ครับ ใช่ครับได้เล่นด้วยกันแล้วก็แบบว่าได้เรียนรู้วิธีการทำงานต่างๆมาจากพี่เขาครับผมใช่
หนูเลือกตัวคนสอนได้ดีไง
มีอีกคนนึงด้วยนะ
ใครคนนึงอยากรู้
จริงๆแล้วคือผมอยากเล่าว่าแบบตอนผมประกวดอย่างเงี้ยครับมีพี่คนหนึ่งครับผมพี่โอมภวัตเขาได้ทำงานแบบมาบูตกำลังใจผมให้ผมแบบ มีช่วงวันนี้ใช่เขาพูดกับผมว่า เดี๋ยวเองเจอพี่แน่ใน outing เนี่ยแล้วก็ได้เจอเขาจริงๆในงาน outing จริงๆครับผม
แล้วพี่โอมทำเซอร์ไพรส์เราเหมือนที่สิงเจอมา
เอออาจจะยังอาจจะทักแบบปกติก่อน
หนูอาจจะไม่ใช่คนเดียวที่เซอร์ไพรส์ก็ได้ค่ะ
ก็ประมาณนั้น
ใครหล่อหลอมเราลูก
ครับผมมองว่าคนที่หล่อหลอมเรามัน ไม่ใช่แค่พี่ศิลปินนะครับผมมองว่าเป็นทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบ พี่ๆทีมงานพี่ๆช่างแต่งหน้าหรืออะไรเงี้ยครับคือเขาก็พยายามสอนวิธีการทำอะไรอย่างนี้ใส่แต่งตัวทำไงทำนู้นทำนี้
ใช่
แล้วเขาก็แบบ คอยบูสต์เราตลอดเวลา แล้วเขาก็แบบ
Yeah.
ยกตัวอย่างรุ่นพี่ว่าแบบเออพี่คนนี้ทำดีนะอะไรเงี้ยเราก็ดูเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยครับ
อืม ดูเป็นตัวอย่าง
ใช่
หนูเลือกอย่างลูกว่ารุ่นพี่หนู จะเป็นเหมือนรุ่นพี่คนไหน
อ๋อ
จะเป็นคนไหน
ผมก็
สิงไม่อยากเป็น
ผมเหมือนพี่ทำครับคือผมไม่ได้มีใครหล่อหลอมเป็นพิเศษครับ ผมก็แบบว่ามีทั้งพี่ๆทุกคนมีทั้งคุณครู มีทั้งพี่ทีมงานช่างแต่งหน้าครับผมแล้วก็เล่าเรื่องหลาย ๆ อย่างให้ฟังแล้วผมก็ไปเจอเองในงาน outing บ้าง
มีเลงไว้บ้างไหมไม่เลง
ไม่เล็งดีกว่า
เราไม่เลยเราไม่อยากเลยเราไม่อยากเลยเราไม่อยากเลยเราอยากเป็นคนปกติ แล้วก็เรา
ผมก็จริงๆก็มีหลายคนแต่ว่าคนที่ได้คุยบ่อยที่สุดก็คงจะเป็น พี่เตชะ
อ๋อ
ก็คุยกันบ้าง
แกนนำ
เขาก็เล่าอะไรต่างๆให้ฟัง แล้วก็ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อมาก แล้วทีนี้พอไปเจอใน outing ก็อ๋อโอเค
แต่พี่เตเขาสูงมากเลยเตชวนสูงมากเลยนะ อยากสูงเขา
ก็อยาก
เขาบอกแล้วบอกเทคนิคความสูง
เขาบอกว่า ให้ผมรอตัวเอง
เฮ้ยน้องก็โต อ่ะฝากพวกเราหน่อย
ผลงานใช่ไหม
ครับผลงาน
ก็ เร็วๆนี้นะคะ มีแน่นอนฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากไปกด
ครับผม บัตร
rerun live stream ของ Starlympic ด้วยนะคะพวกเรา นี่
ครับผม
เข้าการเล่นกีฬาอะไรคะ
ผมเล่นบาสครับผม
อ๋อ
แล้วก็
ผมลงวิ่งผลัดครับ
เฮ้ย
ก็ลงวิ่งเหมือนกันค่ะ
เฮ้ย
ผมก็ลงบาสเหมือนกันนะ
เฮ้ย
ผมอยู่กับสิงห์
ครับผมลงว่ายน้ำครับผม
ไม่มี
ไม่มีไม่มีหยอกเล่นหยอกเล่น
จะว่ายังไง
ผมลงบาสลงบาสแล้วลงบาสลงบาสครับ
ได้ข่าวว่าน้องสิงห์เนี่ยจะแจกชิป ใน เขาเรียกนะใน X อีกไหมคะว่าเห็นว่า
มีคนแอบส่ง
เออ
ก็หนูเป็น CCTV รุ่นต่อไปอยู่แล้วค่ะ ได้รับ
แล้วพี่รู้แล้วว่าจริงๆคนหล่อหลอมสิงอ่ะไม่ใช่บาพาคินละจุงนี่ขายจุงค่ะ
ก็คือ
ดีดี
รุ่นก่อน CCTV เป็นใครหนูก็เรียนรู้มาจากพี่ๆเขา นะคะ
ครับผม
จะแบบว่า มีคู่ไหนที่เราจะแบบจับตาม
เออ
โอ้ย <laughs> ยากนะ คือ
คิดคู่ไหนลูก
โอ๊ยโอ๊ย
คู่ไหนหนูมีลูกของคู่ไหนเยอะที่สุด
ตอนนี้เหรอคะ
ที่เขาโอน
เอ้ย พูดแล้ว
ไม่เรื่องสิงแล้ว
พี่
อย่าสิอย่ายาวตัวเองมาใช้
พี่ใช้หน้าที่ในทางที่ชอบแล้วกัน
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วว่าหนึ่งปีสิงได้อะไรมาพี่รู้แล้วว่าหนึ่งปีสิงได้อะไรมาเออ
รอ
เออเราก็รอแล้ว
ดีดีดี
รอ
มันเยอะมันเยอะ
อ่า
เดี๋ยวรอดูดีกว่า เดี๋ยวรู้ซึ้งเลย
พี่ต้องจับตามองคู่ไหนเป็นพิเศษ ตอนนี้นะ ณตอนนี้ณตอนนี้ณตอนนี้
พูดไม่ได้ยังพูดไม่ได้
อ๋อ
ใช่ หนูขอฝากลูกอูด้วยนะคะ นี่
อ๋อใช่ครับอูครับผมลูกอูนะครับลูกอู
เขาเล่น
อ๋อน้อง
เรื่องอูนะครับสกาย
อ๋อ
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
คราวหน้าบอกเราให้ฟังเลยนะ
ได้ได้ได้ครับ
เอออ่ะ
คืนนี้ปล่อยไหม
อ่ะโอเคนะคะขอบคุณ
ครับผมครับผมครับขอบคุณครับผมมากมากๆครับ